เต็มเลยครับวันนี้ เจ้าไฮลัก โฟวินนะครับ ของมะเดื่อน้ำไม่ไม่เยอะนะ ลุยได้ โอ้มากันเยอะนะครับโตโยต้า โอ้ชมรม โตโยต้านะครับไฮลักแชมป์โอ้โหมาตั้งแคมป์กันนะครับวันนี้ ป้ายแดงทั้งนั้นเลย โอ้สุดยอดเลย สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่คลองมะเดื่อนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยว จะเข้าไปคลองสองนี่ผมอยู่คลองหนึ่งนะครับคลองมะเดื่อคลองหนึ่ง วันนี้เอาเจ้าปู่สตาร์ด้า มาลุยหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้งานระบบโควิดนาน อุปกรณ์ช่วยในการบิดฟรีล็อกนะครับเป็นระบบ manual นะครับ ตามมาดู ครับไม่ได้ใช้ four wheel มานานนะครับเดี๋ยวต้องใช้ให้ให้ระบบน้ำมันมันไหลเวียนหน่อยต้องใช้ four wheel หน่อยนะครับ มาดูใกล้ๆ ดี ไอ วาย เองนะครับง่ายๆตัวบิดฟรีล็อกนะครับ นี่ตำแหน่งตำแหน่งฟรีแล้วก็บิดล็อกเลย นี่ครับง่ายๆครับ สองข้างนะครับ นี่นะครับก็บิดล็อกเลยครับ โป๊ะนี่ นี่เอาเจ้าปู่สตาร์ด้ามาลุยเลยนะครับวันนี้ นี่ก็กำลังจะลงคลองมะเดื่อคลองหนึ่งนะครับ ผ่านคลองมะเดื่อคลองหนึ่งมานะครับ ก็น้ำก็ไม่เยอะมากนะครับ ก็ ข้ามได้สบาย คลองมะเดื่อแคมปิ้งเล่นน้ำและกางเต็นท์เนี่ย ทุเรียนต้นนี้ต้นใหญ่นะไม่มีลูกแล้วเขาน่าจะเก็บไปหมดแล้ว นี่นะครับก็ จุดจอดชม คลองมะเดื่อ จอดเล่นน้ำมานี่ครับตอนนี้ก็ถึง คลองสองเลยนะครับคลองมะเดื่อคลองสอง อืม โอ้โห นี่นะครับก็ คลองมะเดื่อคลองสองเลยนะครับ นี่น้ำแรงป่ะเนี่ย โอ้โหน้ำวันนี้น้ำก็เยอะอยู่นะ ลุยน้ำได้สบายโอ้โหเบรกโดนน้ำ อืดอืดอืดเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหน้ำสุดยอดเลยครับ อือโอ้ย อือหืออือหือ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้วันนี้วันหยุดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับนักท่องเที่ยวมา ที่ เที่ยวคลองมะเดื่อค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับน้ำก็ประมาณนี้นะครับ อืม อืมโอ้ โอ้โห โอ้ผ่านได้สบายครับโอ้โหเนี่ย นี่ไฮลักซ์นะครับ แอล เอ็น แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก
ข้ามไม่ได้ก็ไหนๆก็ข้ามมาแล้ว
โอ้รถไฟฟ้านะฮะยังลุยได้เลยนะครับ ออกโผล่ไปแล้วครับเป็นไง บี วาย ดี โอ้โห แรงแรง โอ้สุดยอดเลย ข้ามได้สบายนะครับคลองมะเดื่อคลองสองนะครับรถไฟฟ้า ท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวกางเต็นท์กัน นะครับ ลมน้ำปับบ้วย ปับบ้วย ริมน้ำน่าเป็นริมน้ำนะจากคลองสองมาคลองสามก็ห่างประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับถึงแล้วครับ มีน้ำนิดเดียวเอง น้ำไม่เยอะ อ๋อเป็นคลองย่อยครับ คลองย่อยครับตรงนี้ นิดเดียวคลองย่อย จะเข้าไปอีกนะครับตรงนี้เป็นคลองย่อยนะครับ คลองหลักอยู่ทางโน้น นะครับตรงโน้นเป็นคลองหลัก น้ำใสไหลเย็น นี่ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ นี่ก็กำลังเข้ามาในสวนทุเรียนนะครับ นี่ครับทุเรียนต้นใหญ่นะฮะ ยังไม่มีลูกเลย ก็เข้ามาถึงคลองสามนะครับ สามน้ำไหลแรง เนี่ยเป็นคลองสองครึ่ง ถนนเป็นก้อนหินโขดหินนะครับ ก็จะมีรถเขาจอดตั้งแคมป์อยู่ข้างในด้วยเนาะ เดี๋ยวจะลุยคลองอีกนะครับ ลุยคลองสองครึ่งมันเป็น แยกออกไปนะครับตรงก็เป็นคลองมันก็เป็นคลองนะครับมันแยก เป็นคลองแยกออกจากกันแต่ไปรวมกันที่คลอง คลองสอง มีต้นไม้ใหญ่สองต้นนะครับ ต้องลงไปชมข้างล่างหน่อยนะ โอ้โหต้นมะเดื่อมะเดื่อยักษ์ นะครับ สาธุขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเจ้าที่เจ้าทาง นะครับต้นเบอเริ่มเลย ต้นไทรกับต้นมะเดื่อ ครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็คือศาลปู่งูนะครับก็ เคยให้โชคลาภมาแล้วหลายรายนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนี่นะครับศาลปู่งู วันนี้ก็ขอโชคลาภแล้วนะครับจากศาลปู่งูนะครับ ข้างๆศาลปู่งูก็จะมีต้นไทรใหญ่นะครับต้นไทรขนาดใหญ่เลยนี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้น สำพุงนะครับ ถามคุณป้าแล้ว คนที่อยู่ในพื้นที่ว่าต้นสำพุงนะครับไม่ใช่ต้นมะเดื่อนะฮะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นต้นมะเดื่อยักษ์ ตัวนี้ต้นสำพุงนะครับสวยงามต้นใหญ่มากเลย ดูรากมัน ต้นใหญ่มาก ต้นสำพุง รถจอดเทียบนะครับต้นสำพุงกับต้นไทรนะฮะรถเล็กไปเลยนะฮะ วันนี้ก็ มาที่คลองมะเดื่อตอนนี้เป็นคลองสองครึ่งนะครับ คลองสามต้องเข้าไปอีกนะครับตั้งแคมป์นะครับก็มาจอดตั้งแคมป์กันเล่นน้ำ สวนสุนันท์อ๋อ โอ้นี่นะครับคลองมะเดื่อ คลองสาม โอ้นี่ไง คงไม่ข้ามหรอกนะเพราะว่ามีคนเล่นน้ำเกรงใจเขา โอ้ผีเสื้อนะครับเต็มเลย โอ้โหเดี๋ยวเราไปถ่ายผีเสื้อหน่อย ผีเสื้อเยอะมากเลยถ่ายผีเสื้อหน่อย ผีเสื้อเยอะมากเลย ผีเสื้อสีเหลืองนะครับโอ้โหเยอะมากเลย โอ้โหบินเต็มเลยครับ จะตอมแมงมันจะตอมอะไรอ่ะมาจับเม็ดอะไรสักอย่าง เต็มเลย โอ้โห โอ้บินเต็มเลยครับโอ้โหสวยงาม ครับตอนนี้ก็อยู่ที่คลองมะเดื่อคลองสามนะครับก็น้ำไหลจากเขาใหญ่นะ นี่ก็ข้างแรงน้ำใสไหลเย็นนะครับ เย็นมากเลยครับแต่ต้นน้ำก็จะใสสะอาดหน่อยนะครับต้นน้ำ คลองมะเดื่อคลองสามจังหวัดนครนายกนะครับ สวนสุนันท์ นี่นะครับก็อยู่คลองสามนะครับคลองมะเดื่อคลองสามนะครับ แต่เข้ามาก็สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับก็ แบบตัดขาดจากโลกภายนอกได้เลยนะเนี่ย ถ้ากระบะก็จะคล่องหน่อยนะครับถ้ารถ เก๋งก็จะ ค่อยๆหยอดหน่อย มีร้านค้าขายส้มโอขายกล้วยนะครับ ขายหน่อไม้ข้างทางนะครับก็ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจก็ซื้อกลับบ้านของฝากได้นะครับ ของชาวบ้านนะครับของ เจ้าของสวนก็มาตั้งขาย ก็ นี่ครับจะลงคลองหนึ่งแล้วนะครับ มีนักท่องเที่ยวจอดรถถ่ายภาพเปล่า นะครับก็มีนักท่องเที่ยวก็ตรงนี้ก็ถ่ายภาพกันเยอะ กับน้ำไหลนะครับก็เป็นไฮไลท์ นี่เราจะข้ามคลองหนึ่งนะครับนี่ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็ห้าโมงครึ่งแล้ว สำหรับทริป ลุยน้ำคลองมะเดื่อ จังหวัดนครนายกก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ